สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูนาเดียในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในเรื่องของหินในธรรมชาติค่ะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ หินจัดเป็นทรัพยากรธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งสามารถพบได้บริเวณที่มีภูเขาและตามแหล่งธรรมชาติอื่นๆนะคะ ซึ่งหินแต่ละ ก้อนนะคะอาจจะมีลักษณะภายนอกเหมือนกันหรือแตกต่างกันออกไปนะคะ ลักษณะภายนอกของหินนะคะ หินแต่ละก้อนแต่ละชนิดนะคะจะแตกต่างกันนะคะ ดังตัวอย่างในภาพนะคะก็คือลักษณะที่แตกต่างกันก็จะมี สีขนาดน้ำหนักแล้วก็พื้นผิวของหินค่ะที่มีลักษณะแตกต่างกัน ลักษณะภายนอกของหินนะคะ หินเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเปลือกโลก มีลักษณะเป็นก้อนแข็ง หินมีอยู่หลายชนิดและก็หลายขนาดนะคะ หินที่พบอยู่ทั่วไปในท้องถิ่นอาจมีลักษณะภายนอกที่เหมือนกันหรือต่างกันขึ้นอยู่กับสมบัติของหินเหล่านั้นค่ะ ลักษณะภายนอกของหินนะคะ ก็จะแบ่งเป็นสีลวดลาย เนื้อหิน น้ำหนัก แล้วก็ความแข็งนะคะ ในส่วนของสีนะคะ หินแต่ละก้อนจะมีสีที่แตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากแร่ธาตุในเนื้อหินค่ะ ส่วนลวดลายนะคะ หินแต่ละก้อนจะมีลวดลายที่แตกต่างกัน เกิดจากการสะสมหรือทับถมของตะกอนหินและดินนะคะ เนื้อหินนะคะ เนื้อหินสังเกตได้จากผลึกของหินค่ะ หินที่เป็นสี่เหลี่ยมจะมีเนื้อหยาบ หินที่ไม่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จะเป็นเนื้อละเอียดค่ะ ส่วนน้ำหนักนะคะ หินที่มีขนาดใหญ่จะมีน้ำหนักมากกว่าหินที่มีขนาดเล็กค่ะ ส่วนความแข็งนะคะ หินที่มีความแข็งมากเมื่อถูกขีดจะไม่เกิดรอยบนเนื้อหินนะคะ หินแต่ละก้อนจะมีลักษณะเฉพาะตัวที่สามารถสังเกตได้ เช่น สีของหิน เนื้อของหิน ความแข็งของหิน น้ำหนักของหิน ลวดลายของหิน เป็นต้นค่ะ หินเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หินที่พบในแต่ละพื้นที่นะคะ อาจมีลักษณะบางอย่างเหมือนกัน หรือมีลักษณะบางอย่างแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ในหินก้อนนั้นค่ะ สีของหินนะคะ สีของหินเกิดจากแร่ธาตุที่เจือปนอยู่ภายในเนื้อก้อนหินค่ะ ทำให้หินแต่ละชนิดแตกต่างกัน เช่น สีเทา สีดำ และสีน้ำตาล เป็นต้น ซึ่งหินหนึ่งก้อนอาจจะมีสีมากกว่าหนึ่งสี เช่น ดังตัวอย่างในภาพนะคะ ภาพแรกจะเป็นหินสีเทาที่มีการผสม สีเป็นลวดลายของสีขาวผสมอยู่ด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นหินสีดำซึ่งมีสีขาวปะปนผสมอยู่ด้วย และภาพสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสีแดง สีแดงก็จะมีสีผสมก็จะอาจจะเป็นสีส้ม สีเหลือง สีขาว สีน้ำตาลผสมอยู่นะคะ น้ำหนักของหินนะคะ หินแต่ละก้อนอาจมีน้ำหนักไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับขนาดของหิน ซึ่งหินที่มีขนาดใหญ่นะคะ จะมีน้ำหนักมากกว่าหินที่มีขนาดเล็ก เช่น หินก้อนใหญ่นะคะ แล้วก็ภาพที่2จะเป็นหินขนาดกลาง แล้วก็ภาพสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นหินขนาดเล็กค่ะ ลวดลายของหินนะคะ หินแต่ละชนิดอาจมีลวดลายไม่เหมือนกัน หินบางก้อนอาจมีลวดลายเป็นชั้นสีกายสีนะคะ หินบางก้อนอาจมีลวดลายหลายสีผสมกันค่ะ ซึ่งหินชนิดเดียวกันอาจมีลวดลายเหมือนกัน ส่วนหินต่างชนิดกันอาจมีลวดลายแตกต่างกัน เช่น ดังตัวอย่างนะคะ หินที่มีลวดลายเป็นชั้นสี ภาพที่2ก็จะเป็นหินที่มีลวดลายเป็นจุดสีค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ หินที่มีลวดลายเหมือนสีผสมค่ะ เนื้อของหินนะคะ หินแต่ละชนิดอาจมีเนื้อหินแตกต่างกัน หินบางชนิดมีเนื้อละเอียด หินบางชนิดมีเนื้อหยาบค่ะ สังเกตได้จากพื้นผิวของหิน หากมองไม่เห็นเหลี่ยมหรือมุมที่ก้อนหินนะคะ แสดงว่าหินก้อนนั้นมีเนื้อละเอียดค่ะ แต่ถ้าหากเรามองเห็นเหลี่ยมหรือมุมที่ก้อนหินแสดงว่าหินก้อนนั้นเป็นเนื้อหยาบนะคะ ดังตัวอย่างภาพแรกนะคะ หินที่มีเนื้อละเอียดก็จะเป็นรูปกลมๆ คล้ายๆกลมๆนะคะ แต่ภาพที่2ก็จะเป็นเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมีมุมนะคะ หินที่มีเนื้อหยาบค่ะ ต่อไปจะเป็นรูปร่างรูปทรงของหินนะคะ หินแต่ละก้อนอาจมีรูปร่างหรือรูปทรงเหมือนกันหรือแตกต่างกันนะคะ เช่น ทรงรี ทรงกลม ทรงสี่เหลี่ยมเป็นต้นค่ะ ดังตัวอย่างในภาพนะคะ ภาพแรกก็จะเป็นหินรูปทรงกลมนะคะ แล้วก็ภาพกลางนะคะ จะเป็นหินรูปทรงรีค่ะ และภาพสุดท้ายนะคะ หินเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ความแข็งของหินนะคะ หินแต่ละชนิดมีความแข็งไม่เท่ากันค่ะ ซึ่งเราสามารถทดสอบได้โดยการนำหินมาขูดกันนะคะ หากนำหิน2ก้อนมาขูดกัน หินที่มีความแข็งมากกว่าจะไม่เกิดรอยบนเนื้อหินค่ะ แต่ส่วนหินที่มีความแข็งน้อยกว่าจะเกิดรอยบนหินบนเนื้อนั้นนะคะนี่นะคะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประโยชน์ของหินมาให้นักเรียนได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะ
กำลังทำอะไรกันอยู่เหรอเด็กๆ ผมกับมะขามป้อมกำลังเล่นดีดหินอยู่ครับ เจมหมายถึงใช้ประโยชน์จากหินพวกนี้โดยการนำมาดีดเล่นน่ะเหรอ ใช่แล้วครับ นำหินมาเล่นแบบนี้ก็สนุกดีนะ แต่เด็กๆรู้หรือเปล่าว่า ความจริงแล้วเนี่ย หินพวกนี้นะ มีประโยชน์มากกว่าให้นำมาดีดเล่นกันแบบนี้ จริงเหรอครับพี่ แล้วประโยชน์ของหินมีอะไรบ้างล่ะครับ มีเยอะแยะเลยล่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังเอง มาเริ่มจากหินอัคนีกันก่อนนะ ไหนเด็กๆลองบอกพี่สิว่า หินอัคนีมีอะไรบ้าง มีหินแกรนิต หินบะซอลต์ หินออบซิเดียนครับ แล้วก็มีหินสคอเรีย หินพัมมิด หินไลโอไลท์ และหินแอนดีไซต์ด้วยครับ เก่งมากเก่งมาก คราวนี้พี่จะบอกให้นะ ว่าหินแต่ละชนิดสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เริ่มจากหินแกรนิตที่มีทั้งความแข็งแกร่ง แล้วก็ความสวยงามกันก่อนดีไหม ดีครับ เราสามารถนำหินแกรนิตมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นนำมาใช้ปูพื้น นำมาแกะสลัก หรือแม้กระทั่งนำมาทำครกก็ได้นะ แล้วหินที่ลอยน้ำได้อย่างหินสคอเรียกับหินพัมมิดล่ะครับ สามารถนำมาใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ด้วยความที่หินสองชนิดนี้มีเนื้อค่อนข้างสาก เราก็เลยนิยมนำมาใช้ทำหินขัดนะ เอ๊ะถ้าอย่างนั้นหินออบซิเดียนที่มีรอยที่คมเหมือนแก้วแตก ก็น่าจะเอามาใช้ทำมีดได้ใช่ไหมครับ ก็ประมาณนั้นแหละเจมส์คนในสมัยโบราณจะนิยมนำหินออบซิเดียนมาใช้ทำอาวุธน่ะ ส่วนหินบาซอลต์ หินไรโอไลท์ และหินแอนดิไซต์ก็จะมีไว้ใช้ในงานก่อสร้างต่างๆ เอาละคราวนี้มาดูประโยชน์ของหินตะกอนกันบ้างนะ เอ หินทรายนี่มีหินอะไรบ้างนะเจมส์เราก็ชักลืมๆไปแล้วล่ะมะขามป้อม เดี๋ยวเราขอนึกก่อนนะ แย่แล้วล่ะครับน้องๆ เจมส์กับมะขามป้อมลืมซะแล้วว่า หินตะกอนมีอะไรบ้าง น้องๆช่วยพวกเขาทีนะครับ ให้น้องๆกดเลือกหินที่คิดว่าเป็นหินตะกอนได้เลยครับ เรานึกออกแล้วล่ะมะขามป้อม ชนิดของหินตะกอนก็มีศิลาแลง หินทราย หินดินดาน หินปูน แล้วก็หินกรวด ใช่ไหมครับพี่ประกรณ์ ถูกต้องแล้วเจมส์เรามาดูประโยชน์ของหินที่มีเนื้อแข็งและหยาบอย่างศิลาแลงกันก่อนดีไหม ดีครับ ด้วยความที่เป็นหินเนื้อแข็ง เราจึงนิยมนำศิลาแลงมาทำกำแพงนะเจมส์ แล้วหินที่มีเนื้อสากอย่างหินทรายล่ะครับเรานำมาใช้ทำอะไรได้ ก็นำมาใช้ทำหินลับมีดไงล่ะมะขามป้อม นอกจากนี้เรายังสามารถนำหินทรายมาใช้แกะสลักได้ด้วยนะ แล้วประโยชน์ของหินที่เกิดจากตะกอนของดินอย่างหินดินดานมีอะไรบ้างหรอครับพี่ประกรณ์ หินดินดานเป็นหินที่สามารถกระเทาะออกมาเป็นแผ่นๆได้ดังนั้นเราจึงนำมาใช้ปูพื้นทางเดินน่ะ อ้อหินดินดานยังสามารถนำมาใช้ผสมทำปูนซีเมนต์ได้ด้วยนะ นอกจากหินดินดานแล้วหินปูนก็เป็นหินที่สามารถนำมาใช้ผสมทำปูนซีเมนต์ได้เหมือนกันนะเด็กๆแล้วหินปูนยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมครับ มีสิมะขามป้อม เราสามารถนำหินปูนมาใช้ทำเป็นวัตถุทนไฟได้นะ เรามาดูประโยชน์ของหินกรวดกันบ้างนะเด็กๆประโยชน์ของหินชนิดนี้ก็คือนำมาใช้ในการก่อสร้าง เอ๊ะจะว่าไปแล้วหินบางชนิดก็มีประโยชน์ที่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย นั่นสิครับก่อนที่จะไปดูประโยชน์ของหินแปรผมขอเวลานอกไปเรียบเรียงประโยชน์ของหินอัคนีกับหินตะกอนก่อนได้ไหมครับ ได้สิ ระหว่างที่เจมกับมะขามป้อมขอตัวไปเรียบเรียงความรู้หากน้องๆสนใจทำกิจกรรมสนุกๆก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างเด็กๆพร้อมที่จะรู้จักกับประโยชน์ของหินแปรกันหรือยัง พร้อมแล้วครับ ดีมากดีมากแต่ก่อนอื่นบอกพี่มาสิว่าหินแปรเนี่ยมีหินอะไรบ้าง หินแปรก็ได้แก่หินชนวนหินอ่อนหินไนท์ แล้วก็หินควอตไซต์หินชีสและหินฟิลไลท์ครับ เก่งมากเด็กๆ เอาล่ะบอกพี่มาสิว่าอยากรู้ประโยชน์ของหินชนิดไหนก่อน ผมอยากรู้ประโยชน์ของหินชนวนครับผมเคยได้ยินชื่อกระดานชนวนสงสัยมานานแล้วว่าทำมาจากหินชนวนตามชื่อเรียกหรือเปล่าครับ กระดานชนวนก็ทำมาจากหินชนวนจริงๆนั่นแหละมะขามป้อม แต่นอกจากจะนำมาใช้ทำกระดานแล้วหินชนวนยังนำมาใช้มุงหลังคาได้ด้วยนะ แล้วหินควอตไซต์ล่ะครับใช้ทำอะไร เจมก็ลองเดาดูสิลองนึกดูว่าหินควอตไซต์แปรมาจากหินอะไร หินควอตไซต์แปรมาจากหินทราย อ๋อถ้าอย่างนั้นหินควอตไซต์ก็ต้องนำมาใช้เป็นหินขัดได้เหมือนกันใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วล่ะเจมประโยชน์ของหินควอตไซต์ก็คือนำมาใช้เป็นหินลับมีดแล้วก็นำใช้ทำวัสดุทนไฟน่ะ อย่างนั้นหินไนท์ที่แปรมาจากหินแกรนิตก็สามารถนำมาใช้ทำครกได้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่ปกรณ์ใช่แล้วมะขามป้อม แล้วหินสวยๆที่ขัดแล้วมันวาวได้อย่างหินอ่อนล่ะครับเอามาใช้ทำอะไรได้ หินอ่อนเป็นหินที่มีเนื้อสวยงามดังนั้นเราจึงนำมาใช้แกะสลักนะ ส่วนหินเนื้อหยาบที่แปรมาจากหินแกรนิตและหินดินดานอย่างหินชีสเราก็นำมาใช้ในงานก่อสร้าง และสุดท้ายก็คือหินฟิลไลท์ซึ่งเป็นหินที่จัดว่ามีคุณภาพต่ำเราก็สามารถนำมาโรยถนนได้นะ เห็นไหมเด็กๆประโยชน์ของหินน่ะมีอยู่เยอะแยะเลย จริงด้วยครับขอบคุณพี่ปกรณ์มากเลยนะครับที่มาให้ความรู้ดีๆกับพวกผม หินเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากมายจริงๆนะครับน้องๆ และได้เวลาของการสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปในวันนี้แล้วครับจากสมบัติของหินแต่ละชนิดที่มีความแตกต่างกันจึงทำให้เราสามารถนำหินมาใช้ประโยชน์ได้มากมายเช่น การนำมาใช้ในงานก่อสร้าง งานแกะสลัก ใช้ปูพื้นทางเดินใช้ทำอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นหินขัดตัวหินลับมีดและครกเป็นต้นครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆได้ชมคลิปวิดีโอพอจะเข้าใจประโยชน์ของหินกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะหินนะคะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นสามารถนำมาเป็นสิ่งปลูกสร้างนะคะก่อกำแพงแล้วก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในเครื่องครัวได้ก็อย่างเช่น ครกนะคะครกหินหรือว่าสามารถนำหินนั้นมาทำเป็นโต๊ะนั่ง สรุปในเรื่องของหินในธรรมชาตินะคะหินเป็นส่วนประกอบของโลกที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะพบได้ทั่วไปในธรรมชาติเช่นภูเขาป่าไม้น้ำตกแม่น้ำนะคะหรือว่าชายทะเลหินมีลักษณะที่แตกต่างกันเช่นหินบางก้อนลอยน้ำได้แต่บางก้อนก็จมน้ำนะคะหรือบางก้อนมีสีและลวดลายสวยงามแต่บางก้อนไม่มีสีและลวดลายหินต่างๆในธรรมชาติจะสวยงามที่สุดเมื่ออยู่ในบริเวณที่ตั้งแต่หากจำเป็นต้องนำหินเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์นะคะก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะไปนะคะจะเป็นแบบทดสอบนะคะที่คุณครูได้สอนในชั่วโมงที่แล้วนะคะให้นักเรียนได้ทำแล้วก็ช่วยกันตอบในชั่วโมงนะคะ สำหรับนักเรียนคนใดที่ทำไม่ทันนะคะวันนี้คุณครูก็มี คลิปเกี่ยวกับแบบทดสอบให้นักเรียนได้ทำตามแล้วก็สามารถนำคำตอบไปเติมในส่วนของที่นักเรียนตามไม่ทันหรือว่าใครไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ของเมื่อวันจันทร์นะคะก็สามารถนำคำตอบ ที่ครูเดียเฉลยในคลิปนี้นะคะ ไปตอบในหนังสือของนักเรียนได้ค่ะ บางข้อนะคะเป็นการทดสอบแบบตอบปากเปล่านะคะ โดยที่ไม่มีในหนังสือ แต่ถ้าเกิดว่าในส่วนหัวข้อที่มีในหนังสือนะคะ ก็จะให้ทำตั้งแต่หน้า 197 ค่ะ นักเรียนสามารถนำคำตอบนะคะ ในหน้า 197 ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไปตอบหน้า 197 แล้วก็ 198 ได้ค่ะ วันนี้นะคะครูเดียก็สอนเนื้อหาในเรื่องของหินในธรรมชาติจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากการบ้านไว้1ชิ้นงานนะคะ ก็คือเดี๋ยวครูเดียส่งลิงก์ Google Form ในเรื่องของหินในธรรมชาติให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ นักเรียนสามารถทำกี่ครั้งก็ได้นะคะ จนกว่าจะได้คะแนนเต็ม แล้วนักเรียนนำคำตอบใน Google Form นะคะ ที่ถูกต้องนะคะ ไปกาในหนังสือวิทยาศาสตร์หน้า 199 ถึง 201 ให้ถูกต้องนะคะ สามารถนำคำตอบที่ถูกต้องใน Google Form ไปกาใส่หนังสือวิทยาศาสตร์หน้า 199 ถึง 201 ให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะ เพราะว่าทำ Google Form เดี๋ยวครูเดียจะเช็ค การทำงานใน Google Form ในระบบจะแจ้งเลยนะคะว่าใครทำแล้วหรือไม่ทำนะคะ อันนี้ฝากการบ้านไว้1ชิ้นงานนะคะ วันนี้ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียนแล้วอย่าลืมทำการบ้านส่งครูเดียด้วยนะคะ วันนี้ครูเดียขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ